คือการไปเล่นเปียโนให้กับบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยหรืออะไรก็ตามคือแบบว่ามันไม่ได้ช่วยนะฮะ
มันไม่ได้ช่วยฮะ
มันไม่ได้ช่วยครับสิ่งที่ช่วยคือวัคซีนครับ
ครับ ครับ
วัคซีนที่มีคุณภาพครับ
ครับคุณไม่สามารถอยู่ภายใต้กองเชียร์ที่สามารถจะบอกได้ว่าณตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจเอาไปทำเหี้ยอะไรครับ
ใช่ ใช่ครับกำลังใจไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยครับ
ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรฮะกำลังใจเอาไปทำเหี้ยอะไรครับ
งบประมาณเนี่ยที่มีก็ควรจะเอามาเยียวยางบประมาณที่มีก็ต้องเอาไปใช้ให้มันถูกจุด
ใช่ครับ เออ
ใช่ไหมงบประมาณที่มีก็ต้องไปหาวัคซีนมาให้ได้
เออ
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทั้งหมดนี้ความชิบหายและความพังพินาศและ ความตายที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายทั้งที่มันสามารถป้องกันได้นะ
ครับ
ป้องกันการตายที่ตายกันวันละแบบเป็น10 10รายเนี่ย
ใช่
ทั้งหมดนี้มันป้องกันได้ถ้ามีวัคซีนที่มันมีคุณภาพ
อืม ใช่
แล้วมีใครรับผิดชอบไหมกับการที่ไปอะไรแบบว่ามั่นใจเหลือเกินกับการตัดสินใจนโยบายการบริหารวัคซีนตั้งแต่ตอนปีก่อนเนี่ย
อืม อืม
แล้วมันเละเทะแบบนี้แล้วมันมีปัญหาแบบนี้แล้วคนตายเยอะขนาดนี้คุณบอกคุณวิเคราะห์สถานการณ์ณเวลานั้นแล้วคิดว่าเป็นแบบนี้น่าจะโอเคแล้วท้ายสุดมันไม่ได้เป็นอย่างที่วิเคราะห์ไว้ตอนนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วก็วางแผนกันใหม่
อืม เออ อืม
แล้วไอ้รอบที่ผ่านมาที่มันวิเคราะห์พลาดอ่ะแล้วตัดสินใจพลาดแล้วลงนามเซ็นลายเซ็นกันไปเนี่ย
ใช่
มีใครรับผิดชอบไหม
อืม
ใครจะต้องรับผิดชอบตรงจุดนี้เราต้องมีคนรับผิดชอบนะครับประชาชนทุกคนและครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกคนครับ
ใช่ ใช่ อา
มันไม่ใช่ว่ามันป้องกันไม่ได้นะทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันป้องกันได้
อืม อืม
แต่มันเกิดจากการบริหารจัดการที่ผิดพลาดและมีปัญหาเพราะฉะนั้นมันต้องมีคนรับผิดชอบครับ
ครับ มันต้องมีความรับผิดชอบเสมอฮะและอีกสำคัญอีกเรื่องนึงนี่คือเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าตอนที่เราวางแผนไม่ใช่เราตอนที่พวกเขาวางแผนกันไปเสร็จเรียบร้อยว่าเราจะทำแบบนี้นี่คือวัคซีนที่เราต้องการน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะตอนนี้แล้วแผนมันผิดพลาดไปหมด
อืม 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 อืม
ค่อยๆทยอยผิดพลาดไปเรื่อยๆวางแผนใหม่ก็ผิดอีกวางแผนใหม่ก็ผิดไปเรื่อยๆแต่ในระยะทางที่ผ่านมาณตอนนั้นเนี่ยมีคนออกมาท้วงติง
อืม อืม อืม
ว่าแผนเหล่านี้เนี่ยมันจะผิดพลาดนะมึง
อืม
หลายคนฮะ
ใช่แล้วโดนคดี
แล้วโดนคดี
อืม
เอายังไงกับเรื่องพวกนี้ดีฮะ
ใช่ อันนี้ผมก็อยากเรียกร้องไปในส่วนของกระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ต้นทางเลยคือหมายถึงตำรวจ
อา
นะครับไปจนถึงอัยการไปจนถึงศาลทั้งหลายเนี่ยนะครับกรุณา ติดตามไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นและสิ่งที่รัฐนะครับพยายามจะทำกับประชาชนด้วยการเอาคดีไปยัดเขาเนี่ยไปปิดปากเขาไปข่มขู่ไปคุกคามเขาเนี่ยแบบนี้มันแฟร์เหรอแล้วมันถูกต้องเหรอกับการกระทำที่รัฐทำกับเจ้าของเงินภาษีเจ้าของประเทศ
ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
อืม
มันดูอกตัญญูนะครับ
ใช่ครับผม
มันดูเนรคุณเงินภาษีประชาชนนะครับ
ใช่ ใช่
และผมย้ำตรงนี้เลยนะครับสามารถพูดได้เลยว่าผมเป็นคนพูดนะครับผม
อืม
ถ้าวัคซีนที่ดีมีเพียงพอและทันท่วงทีกำลังใจไม่ต้องเสือกนะครับ
อืม Daily Topics กับจอห์นวินยู